โอ้โห คนเชียงใหม่รวยมากเลยอ่ะ รวยฉ่ำแห่ออกรถ อี วี ป้ายแดงกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคัน โดยเฉพาะค่ายจีนเติบโตวิ่งบนท้องถนนมากขึ้น คือแบบ <laughs> เหลือเชื่อมาก แต่ที่เหลือเชื่อกว่าคือคอมเมนต์ครับ โอ้โห ขอบคุณสำหรับข่าวสารครับ ถ้ามีอาหารแห้งด้วยจะดีมากเป๊ว <laughs> ข้าวสารอาหารแห้งสวยทุกคันครับ แต่คุณภาพต้องดูติดตามกันต่อไปเนาะอ่ารถจีนนะ คือตอนนี้รถจีนก็มาตีตลาด เทสลารถเมกาก็บริการยังกระจุกอยู่ที่ศูนย์กลางอยู่ เทสลายังไม่สามารถเคลมแบบง่ายๆได้ทั่วประเทศเนาะ ก็คือต้องมาเคลมที่กรุงเทพ บางคนบอกว่าไปแมคโครทีนึกว่าอยู่ที่เมืองจีนนะ มีแต่รถ อี วี เนาะ รอผ่อนรถมอไซค์เวฟ คนจีนหรือคนเชียงใหม่ เอาให้ดีๆนะ บางทีอาจจะเป็นคนจีนซื้อรถ อี วี จีนก็ได้นะ เฮาชอบถึงน้ำมันแพง เฮาก็จะขับรถน้ำมันเนี่ย อ๋อ แปลว่าถึงแม้ว่าน้ำมันจะแพง ผมก็ยังจะขับรถน้ำมันอยู่ ส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นเพราะคนจีนขับหรือเปล่าอยู่เชียงใหม่กันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณสุพันธ์บอกว่าขวัญใจยานแม่ โอ้โห โดนยกบ่อยใช่ไหม คือรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่ายังปรับตัวใช้ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยคนก็มักจะปล่อยให้แบตหมด แบตหมดในที่นี้เนี่ยแปลว่าแบตก้อนเล็กนะครับ ก็คือแบต สิบสอง โวลต์ที่อยู่ในรถยนต์ตั้งแต่นมนานเนี่ย เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีระบบวงจรทำงานอยู่ภายในตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะดับรถนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เกิน สี่ห้า วันเนี่ย เราควรจะต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออก หรือถ้าไม่ถอดก็ต้องเสียบชาร์จเป็นประจำอะ เพราะว่ามันจะดึงไฟ จากแบตเตอรี่ก้อนเล็กไป เวลาเราแบบ control รีโมทมาดูจากมือถืออะไรเงี้ย แล้วคนก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนที่รถไม่ได้สตาร์ทเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ที่เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงเนาะ ก็คือเขาก็จะใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็ก เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี รถจีนที่ว่าเยอะ เจอคนจีนในหมู่บ้านผม เยอะกว่ารถ อี วี อีกแน่จริงครับ คนจีนอยู่เชียงใหม่เยอะมากครับ คุณเบิร์ตสืบสายบอกว่าคนรวยอู้เมืองบ่าจ้างสักคนแน่มันมีที่มาครับ คนที่มีรถ อี วี เนี่ยพูดเมืองไม่ได้ ซึ่งแปลว่าเป็นคนภาคกลาง ก็แปลว่าคนที่รวยคนที่ซื้อรถใหม่ จริงๆแล้วไม่ใช่คนเมืองครับ <laughs> เพราะว่าคนเมืองก็ยังจะแบบว่ายังมีรายได้น้อยอยู่อะไรประมาณนี้ หมูนิดนะครับ บอกว่าใครขับรถ อี วี ก็อ่านคู่มือการใช้งานด้วยนะ เห็นว่าส่วนใหญ่รถ อี วี ไม่เปิดไฟเลี้ยว เพราะว่ากลัวเปลืองแบตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ คุณฮิวโก้คิสบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รวยเท่าไหร่ แต่เชียงใหม่ถ้าไม่มีรถแล้วจะเดินทางยังไง เออ ก็จริง เพราะว่าการขนส่งมวลชนในเชียงใหม่แย่มากเลยนะครับ ขนส่งที่ใช้ได้จริงชีวิตประจำวันไม่มีเลย อ่ะ นั่นก็จริงอีก ถึงต้องรอเปลี่ยนรถ ส่วนมากก็เป็นรถไฟฟ้าราคาถูกถึงกลางๆ ก็คือราคาเดิมที่เคยใช้ อ่ะ พูดอีกก็ถูกอีกเนาะ คุณซันคาร์บอยรอบอกว่าดีแล้วครับรถที่ใช้น้ำมันในเชียงใหม่ รุ่นที่ผมอยากได้ค่ายุโรปจะได้ถูกลงกว่าเดิม ถูกแน่ไม่ต้องรอ ถูกแล้ว Volvo ก็ถูกลง รถ Tesla ก็ถูกลง ก็เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ คิดว่าข่าวที่คนเชียงใหม่จองรถ อี วี กันมากถึง หนึ่งห หมื่นห้าพัน กว่าคันเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะเขาอยากใช้รถที่ประหยัด หรือเป็นเป็นเพราะว่าเขาต้องใช้รถเพราะถึงเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนรถจริงๆ หรือมันเป็นเพราะว่ามาตรการของรัฐเพื่อนๆลองคิดมาดูนะ และคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะถูกลงอีกไหม ถ้าซื้อตอนนี้กับซื้อตอนนั้นเนาะซื้อก่อนใช้ก่อน